ยำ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 เฮ้บอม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 
เอาเลยครับสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Angry Birds 2 กันอีกแล้วนะครับผมห่างหายไป
นานคลันนะครับนานคลัน
วันนี้นะครับเราก็จะไปลุยกันในด่านผจญภัยกันอีกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะไปถึงด่านไหนนะครับในวันนี้นะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วไปกันเราก็มาอยู่ที่ด่าน76นะฮะโอเคเพกันเลยไม่พูดมาก
ด่านนี้นะครับเราขอเอาปืนฉีดน้ำไปทั้งอันก็แล้วกันนะผม
เราเอาขอปืนฉีดหมูนะครับ <laughs> ปืนฉีดหมูไม่ใช่ปืนฉีดน้ำนะครับโอเคอันนี้น่าจะ red นี่แหละนะครับ red เหรอจัดไป red ปึ๊บ หล่นไปให้หมดปึ๊บโอเคไอ้นู่ให้มันตกไปเลยให้มันตกตายโหงตายหาไปเลยเร็วลงไปลงไปให้หมดเร็ว ไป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  <laughs> ดูมันทำตาบ้องแบวดูสิบ้าบอจริงๆหล่นไปตายโหงไปเรียบร้อยครับผมโอ้โหมีทั้งหมด5 wave เลยเหรอวะเนี่ย ไหวไหมเนี่ยมาดูกันซินะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผม อันนี้ขอเป็นพระเอกในหัว
ใจเธอ
เอาเป็นบอมก็แล้วกันนะปึ๊บจัดไปบอม หล่นลงมาป๊อปมาป๊อปมาโอเคเหลือแค่ด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นน้องป่องไปได้ไหมวะหรือว่าเจ๊ไข่เป็นน้องป่องดีกว่านะผมน้องป่องน้องป่องตรงนี้จัดไปปิ้วปึ๊บป่องไปซะหล่นมาใส่ทับมันด้วยโอเค very good นะครับมายัง wave ที่3นะผม ยากครันนะเนี่ย โอเจต้องเป็น พี่เบิ้มเหรอพี่เบิ้มไปตรงนี้เลยนะครับผมพี่เบิ้มไปปิ้วปึ๊บปั๊บด้านหลังไปด้วยอึบโอเคหมดไหมหมดไหมหมดไหมอึบเหลืออยู่ตัวเดียวนะครับ โอ้ my god ตัวเดียวได้ไงเจ๊ไข่ก็แล้วกันตรงนี้จัดไปเลยเจ๊ปึ๊บไข่ไปซะเรียบร้อยหอยชักตีนมาอย่าง wave ที่4นะครับ wave ที่4นี้ต้องใช้บอมอีกเหรือเนี่ยบอมไปด้านหลังก็แล้วกันปึ๊บไปปึ๊บบอมไปซะนี่ทีเดียวช็อตทีเดียวช็อตไหมบอมโอเค โอ้โหโอ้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 เอฟเฟกต์เยอะชิบหายเหลืออีกกี่ตัววะเนี่ยไหนไหนวะอ๋ออยู่ด้านล่างนะครับ ไอชิบหายเอ้ย <laughs> มึงอยู่ด้านล่างได้ยังไงโอเค น้องชักกระเดี่ยวครับไป ตายห่าไหมโอเคครับมันหลบอยู่ล่างได้ไงวะเนี่ย <laughs> แม่เจ้าถ้าไม่เอาโมไปลากนั้นก็ไม่เห็นนะครับ ต่อไปก็เป็นน้องปืนฉีดน้ำนะผมปึ๊บปั๊บยิงปุ๊บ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  หมดไหมวะ หมดไหม ยังไม่หมดยังไม่หมดโอ้มันค้างอยู่ได้ไงวะเนี่ยโอเคเอาเป็นด้านบนก่อนก็แล้วกันนะผมตรงนี้จัดไปฟิวปึ๊บวกวน วกวนไปซะโอ้เอฟเฟกต์ถึงด้านหลังด้วย ตายห่าไหมไอหมูทองนะครับโอ้โห เรียบร้อย 5ด่านเราก็สามารถชนะมาได้นะผมแถมได้3ดาวมาด้วยโอเคไปกันด่านต่อไปเลยครับด่านที่77นะฮะ77เหรอโอเคเพกันเลยรอบนี้มันจะเป็นยังไงกันล่ะครับเนี่ยโอเคเอาเป็นเรไม่ใช่บอมไม่ใช่บอมเอาเป็นเรสก่อนก็แล้วกันนะเรสไปตรงนี้เลยน้องเรสไปปึ๊บผลักไปโดนตรงนั้นไหมฮึบโอเคหล่นมายิงไปซะอึบโอเค ยิงไปโอเคทีเดียวตายโหงไหมหมดไหมหมดนะโอ้โห very good กล้วยทอดนะผมเรสตัวเดียวเฟียวได้มาอย่างด้านที่สองนะเอาเป็น อะไรยังไงดีวะเนี่ยตรงนี้เหรอ ขอเป็นตรงนี้ได้ไหมวะเนี่ยโอเคยิงไปตรงนี้เลยปุ๊บ พุ่งไปปั๊มอะ What อะไรกันเนี่ยโอเคน้องนกยักษ์มาเลยครับผมเรียกนกยักษ์มาปู เป็นไงเป็นไงฟบ ล้มหมดล้มหมดตายโหงตายห่าหมดเลยนะครับทีเดียวโอ้โห พี่เบิ้มของเราหายฟรีๆเลย <laughs> อะไรกันเนี้ยด่านนี้เหรอครับขอเป็นบอมก่อนดีไหมว่าด้านล่างด้วยอ่ะเดี๋ยว เจ๊ไข่ก็แล้วกันนะครับเจ๊ไข่ไปเลยตรงนี้นะครับปึ๊บไป ไม่เป็นอะไรเลยจ้า โอ้โหต่อไปน้องป่องก็แล้วกันน้องป่องไปหน่อยปึ๊บ ป่องไปเลยโอเค ด้านหลังโดนไหมโดนไหมด้านหลัง เอาหน่อยเถอะเอาหน่อยเถอะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นไม่เป็นไรเลยนะ <laughs> ด้านหลังนี้ถ้าเป็นหินแบบนั้นต้องใช้บอมนะครับ ไม่ไหวแล้วโอ้โหเสียดายมากบอมไปเลยเรียบร้อย ตายห่าไปแล้วมายังด่านสุดท้ายนะครับเหลืออีก4เหรอครับโอเค ไหวหรือเปล่าไม่รู้นะครับเอาเป็นด้านบนเป็นน้องวกวนก่อนก็แล้วกันนะครับ ไหวไหมวะเนี่ยไหวเดี๋ยววกวนไม่ได้วะเฮ้ยต้องเอาชักก่อน ชักเน้นด้านบนไปซะได้ไหมวะตรงนี้อ่ะ โอเคไปปี้ฮึบ เรียบร้อยด้านบนเรียบร้อยไปหล่นมาด้านล่างหน่อยฮึบ หล่นมาหน่อยหล่นมาหน่อยเอาไว้ถึงปืนใหญ่ เอามาถึงหนึ่งอัน โอเค ด้านหลังเรียบร้อยไปแล้วนะครับต่อไปก็เป็นน้องวกวนน้องวกวนต้องไปด้านบนนะครับผมไปฟี ถึงไหมวะเนี่ยโอเคได้อยู่ แค่นั้นเหรอ แค่นั้นจริงๆเหรอ อะไรกันเนี่ย <laughs> ก็เป็นด้านบนปึ๊บไป ปึ๊บกระจายไปหน่อยถึงหน่อยฮึบโอเคถึงได้ตัวเดียวนะครับได้ตัวเดียวโอ้ ผ่านเฉยเยียเดอ สุดยอดนะครับผมได้มา3ดาวด้วยโอ้โห เหลือเชื่อนะครับผมฟลุกได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่ได้เลยครับเนี่ย มีได้หมวกได้ด้วยเหรอ หมวกใส่โอ้น้องดาวกระจายได้หมวกไปด้วยนะครับเวรี่กอดกล้วยทอด มายังด่านที่78นะฮะไหนลองดูด่านนี้ซิเอาเป็ดไปสักหนึ่งก็แล้วกันนะครับเผื่อเอาไว้นะ โอ้อันนี้ต้องใช้อะไรวะเนี่ย พี่บอมเหรอครับบอมเหรอบอมก็ได้ว่ะเฮ้ยบอมต้องตรงนี้ไปเลยบอมปึ๊บ ไง ตายหมดไม่หมดจ้า <laughs> พี่เบิ้มเหล่าอ๋อพี่เบิ้มก็ได้วะยิงไปเลยไม่สนแล้วตอนนี้ปึ๊บปั๊บโอเคด้านหลังเรียบร้อยไปแล้วก็ได้เบิ้มกลับมาด้วยนะครับแต่เดี๋ยว ด้านหลังทำไมมึงอยู่แบบนั้นวะเนี่ย มึงยังไม่ตายห่าอีกเหรอเอ้าตายไปแล้วด้านหน้า อะไรกันไหน เป็นตรงนี้ไปเลยนะครับน้องป่องปึ๊บ ป่องกระโดนกระเด็นกระดอนไปตรงนู้นหน่อย โอ้โหละเสียไปหลายตัวเลยเนี่ยด่านนี้ โอ้ my god มายิงไปฟี่ผลักไป ด้านหลังโดนไหม ปึ๊บยิง โอ้โหเหลืออยู่ตัวเดียวด้านหลัง ไอชิบหาย แม่เจ้าเมื่อกี้ยิงโดนไปแล้วด้วยนี่แน่โอ้โหเหลืออีกตั้ง3ด้านแน่ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับมาดูกันสิพี่บึกบืนของเราปุ๊บไป ยิงไปเลยปั๊บโอเค ตายหมดไหมจ๊ะหมดไหมจ๊ะโอ้ได้น้องป่องกลับมาด้วย ดีๆเลยอ๋อเป็นต่อไปก็เป็นเจ๊ไข่นะครับเจ๊ไข่ไปตรงนี้เลยไข่อะ กดไข่ไม่ทันนะ น้องวกวนไปด้านบนก็ได้อะ วกวนลงตรงนี้โอเค น้องดาวกระจายก็แล้วกันนะครับเหลือตัวเดียวตรงนี้ปุ๊บ อะไรกันเนี่ยกูยอมไปแล้วด่านนี้ ยิงมั่วๆไปแล้วนะครับ ด่านต่อไปเหลือแค่น้องเป็ดอย่างเดียวเลยโอ้โหด่านนี้ถ้ามีเรสนะถ้ามีเรสนี่ทีเดียวจอดเลยนะโอ้น้องเป็ดไปเป็ดไปเลยฮึบไป โอ้โหน่าจะไม่รอดนะครับ my god รีไปเลยปึ๊บโอเคครับผมเอ้ยหลุดมาได้อยู่มาได้อยู่ หมดแล้ว เอ้ยเอาใหม่รอบนี้นะผมขอกลับมาเฉิดฉายกันอีกสักครั้งนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะรอดหรือยอดมากอะไรยังไงก็ไม่รู้ปึ๊บไป พองไปซะ โอเค ตรงนั้นเหรอตรงนั้นต้องใช้ชักนะครับชักตัดยอดตัดโคนมาไปเลยปึ๊บไปพุ่งไปซะ อะ อะไรวะเฮ้ย เสียไปหลายตัวอีกแล้วปึ๊บไปไข่ไป อย่างน้อยก็ดีวะเฮ้ย โอเคบอมไปเลยครับจัดการให้หน่อยบอมขอละกูไม่ไหวแรงแล้ว บอมไปเลย ตายไหม เรียบร้อยได้บอมกลับมาด้วยยังดีไปนะครับ <laughs> รอบนี้ขอเป็นพี่ใหญ่นะผมเหมือนเดิมโอโจ้ด้วย ไหวไหมว่าตรงนั้นอะ ตรงนู้นก็แล้วกันนะปึ๊บไปป๊อปป๊าป๊อปป๊าโอเค ยิงไปหน่อย อ๋อชิบหายแล้วรอบนี้มาชิบหายที่ด่านนี้นะด้านตรงนี้ก็แล้วกันนะผมไปบึ้มระเบิดไปก่อนยิงไปก่อนยิงไป ยิงไปหล่นมาหน่อยอ่าฮะโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับต่อไปก็เป็นน้องวกวนด้านบนไปเลยปื๊บปึ๊บ หมดไหมเนี่ย หมดไหมเนี่ย ไม่หมดโอ้ยด่านนี้อะไรวะเนี่ยทำไม มัน สลงสเลงขนาดนี้ตายหมดโอเคครับตายหมดแต่กูก็ตายเหมือนกันเพราะว่าเหลือแค่ตัวเดียว แถมเป็นน้องดาวกระจายด้วยแล้วกูจะทำยังไงครับเนี่ย แค่นี้เหรอ ชิบหายเมื่อกี้นะครับเราก็แพ้ไปเป็นครั้งที่2นะครับผมถ้าครั้งที่3กูยังแพ้อยู่นะครับ กูไม่เล่นแม่งแล้ว <laughs> กูไม่เล่นแล้วนะครับไม่ไหวจริงๆ ไปปื๊บระเบิดไปเลยเน้นๆไป โอ้ได้แค่นี้เอาเป็นน้องป่องก็แล้วกันนะครับน้องป่องไปตรงนี้เลย ปึ๊บไปโดนไหมไม่โดนได้อยู่ โดนด้านหลังไหม ไม่โดนด้านหลังจ้าหุ้ยแต่ผลักได้เว้ยโอเคได้อยู่ตายหาไปแล้ว เหลือแค่ตัวนั้นตัวเดียวอ่ะ เอาเป็นน้องดาวกระจายเลยก็แล้วกันนะครับผมไปปึ๊บ เรียบร้อยโอเคไปด่านที่2ครับผมมาลุ้นกันซิว่ารอบนี้กูจะผ่านหรือเปล่าถ้าไม่ผ่านกูไม่เล่นแม่งแล้ว <laughs> มาตรงนี้ก็ขอเป็นเรดเลยนะครับเรดผักนี้ไปหน่อยฮึบโอเค ฮึบยิงไปปึ๊บ What the hell me ไปฮึบเจ๊ไข่ผลักไป หล่นมาตรงนี้หน่อย ยิงไปปึ๊บโอเค เหลือด้านบนอีกโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่หล่นไปตรงนู้นทับไปซะโอ้เหลือตั้งสองไงพี่ชักเลยครับพี่ชักเน้นตรงนี้ไปก่อนนะชักปึ๊บอ่าฮะ เรียบร้อยไปหนึ่งนะครับแต่ด้านหลังนี้สิ ไม่ไหวแน่เลย ฮึบปั๊บ แรงกว่ารอบที่แล้วเหล่านี่ ไปครับกูหมดอะไรตายอยากแล้ว เรียบร้อยเหลือตัวเดียว เป็นไงฟึบมีตัวเดียวมึงใช้เพื่ออะไรวะเนี่ย โอเค จบไปแล้วนะครับ ด่านที่3กูยังไม่ผ่านเลยเนี่ยโห ตอนนี้นะครับเราก็ค้างกันอยู่ที่ด่าน 78 นะครับผม ไม่ไหวจริงๆครับผมขอสงบสติอารมณ์ก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยมาเล่นในคลิปต่อไปนะครับเนาะขอโทษทุกคนด้วยนะครับผม <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับมีอะไรแนะนำก็สามารถแนะนำได้นะครับ DZee Gamer ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีไปละจุ๊บๆ